สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yuri Book วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาสรุปความเสียหายที่เราไปงาน LilyFest กันมาค่ะทุกคน นี่เลยนะคะก็คือของที่เราได้มาทั้งหมด เรียกได้ว่า <laughs> ล้มละลายกันเลยทีเดียวนะคะ โอเคเรามาดูที่เล่มแรกเลยดีกว่านะคะทุกคน นี่เลย Adventurer Guild นะคะ อันนี้เป็นของคุณ KIRIGA กับคุณ GGBOX เขียนด้วยกันนะคะทุกคน นี่ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีที่คั่นด้วยนะคะ โอเค เล่มต่อไป Double Date ของคุณ Degree นะคะทุกคน นี่เลย ข้างหลังก็จะมีกระดาษโปสการ์ดหรืออะไรสักอย่างด้วยนะคะทุกคน เป็นน้องนอนๆทั้งหลาย น่ารัก แล้วก็ Don't Get Mad at Me นะคะ ของคุณ Kimdakim นะคะ เล่มนี้ นี่ สิบแปดบวกอีกแล้วนะคะทุกคน ข้างหลังก็จะมีที่คั่นอันนึง ไป Comfort Zone ของคุณพิพักษ์นะคะทุกคน นี่ อันนี้เราได้ลายเซ็นมาด้วยนะคะ แต่ว่าขอไม่แกะแล้วกันเนาะ <laughs> นี่ข้างหลังก็จะมีโพลารอยด์แล้วก็ที่คั่นนะคะทุกคน ต่อไปนะคะทุกคน Come as you are นะคะ ของคุณ CROSSWISE นั่นเองค่ะทุกคน นี่ ก็จะมี มีโปสการ์ดนะคะ ที่คั่นหนังสือแล้วก็โพลารอยด์ค่ะทุกคน นี่ก็เป็น อาร์ สิบแปด บวกเหมือนกันนะคะ นี่ อันนี้เราก็ได้ลายเซ็นมาเหมือนกันนะคะทุกคน ต่อไป Only You ของคุณ Eileenmilky นะคะทุกคน อันนี้ข้างล่าง ข้างหลัง <laughs> ข้างล่างเฉยเลย ข้างหลังก็จะมีที่คั่นหนังสือก็โพลารอยด์นะคะทุกคน อันนี้เราก็ได้ลายเซ็นมาเหมือนกันค่ะทุกคน คือจริงๆอ่ะเราเกือบจะไม่ได้แล้วนะคะทุกคน เพราะว่าคือเราจะรีบไปทำธุระที่อื่นต่อ เราก็เลยกะจะไม่รอค่ะ ก็คือเตรียมออกจากห้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เห็นทวิตของคุณไอรีนว่าแบบ ตอนนี้ขึ้นมาขอได้ลายเซ็นได้แล้ว แล้วก็ <laughs> กลับเข้าไปวนกลับเข้าไปใหม่นะคะ เพื่อไปขอลายเซ็นมา แล้วก็นี่เลดาวนะคะ ของคุณโยเกิร์ต ข้างหลังก็จะมีโพลารอยด์แล้วก็ที่คั่นหนังสือค่ะทุกคน ต่อไป Lily Catcher Bunny Girl นะคะ ของคุณมิ้น ข้างหลังก็จะมีที่คั่นหนังสือค่ะทุกคน นี่แล้วจริงๆเขาก็ใส่ถุงอันนี้มาด้วยนะ มีตาประทับ โอเค แล้วก็ แล้วก็ซื้อพวงกุญแจมานะคะ นี่ ก็คือ ล้มละลายเพราะอันนี้แหละค่ะทุกคน ก็คือพอมันเห็นมันเป็นเซตอะทุกคนมันก็อยากให้ได้ครบหรือเปล่า แต่ว่าแต่ก็ได้ไม่ครบอยู่ดีนะคะ เพราะว่าล้มละลายไปก่อน นี่ คือบอกว่าได้ไม่ครบนะ แต่จริงๆก็คือ ขาดไปแค่สองอันนะคะทุกคน โอเค นี่แหละค่ะทุกคนก็คือของที่เรา เสียมาวันนี้นะคะ ส่วนราคา อ่า เราจำไม่ได้นะคะ เอาไว้ว่า เดี๋ยวขึ้นตรงนี้แล้วกัน ปิ้ง นี่นะคะทุกคนก็คือ ที่เราเสียไปทั้งหมดนะคะ ก็คือล้มละลาย คือหลังจากนี้เราก็ต้องไปหา how to ใช้เงินที่เหลืออันน้อยนิดให้พอดีกับสิ้นเดือนนี้นะคะทุกคน <laughs> โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไปทำงานหาเงินแล้วค่ะทุกคน <laughs>